มีทุกท่านนะครับ
ธัมมัง
จันต
โกอากาลิโก อิปัสสิโก
ของปวงชนชาวไทย เป็นการประกอบพิธีพราหมณ์ซึ่ง
ท่านปล่อยลูกโป่งได้เลยนะครับ
เสียงเต็มรูปแบบ กับทีมงานกองโจร
วัฒน์วัฒนวงศ์ฤทธิ์ นะครับบริเวณลานหน้าศาลก็ได้
ไม่ที่ศัตรูแล้วเอ๋ย หัวกูจากผืนทั่วแผ่นดิน
เครื่องสังเวยก็เป็นอัน
พระทรงเป็นร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน
ขอเชิญชมการแสดงขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดง โดยการอำนวยการของท่านผู้อำนวยการท่านชัยพรหมภักดี
ดังนี้จากกลุ่มสตรีชาววิเชียรบุรี หกสิบ คน โรงเรียนนิยมศิลป์
ประเพณีสืบทอดของดีให้ลูกหลานสืบไป เองสาวเอ๋ยร้องรำกับพี่อย่าหลบอย่าหนีให้พี่วังเวงสาวเอ๋ยอย่าเกรงจะทำให้เพลงของเราจืดจาง
ราชภัฏเพชรบูรณ์ สภาวัฒนธรรมได้เล็งเห็นความสำคัญ
ข้าพุทธเจ้า นายกิติ ลิ้มสิริชัย นายอำเภอวิเชียรบุรี ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส นำข้าราชการพลเรือน ตำรวจ ทหารและเหล่าประสบนิกร ซึ่งได้อยู่ร่วมกันในมณฑลพิธีแห่งนี้ กล่าวถวายพระพร เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และถวายเป็นพระราชสดุดี
ขอนำทุกท่าน เข้าสู่การแสดงการย้อนรอยประวัติศาสตร์ความเป็นไทย กับการรบครั้งที่หนึ่งของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดง กองโจรในสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
มานี้ เราจะไม่ยอมให้พวกละแวกเข้ามาเหยียบเมืองเราได้ เตรียมความพร้อมทุกอย่าง
มีสารจากพระศรีสมรรัตน์เจ้าเมืองศรีเทพแจ้งมาว่าขณะนี้ทัพละแวกได้ยกมาตีเมืองนครราชสีมา
ผมกระหน่ำตีทัพระแวกจนทัพระแวกเสียทีแตกกระเจิงกลับไปไม่เป็นขบวน
เป็นทัพหน้าคู่พระชัยบุรี บุกเข้าตีทัพพระทศราชาที่นำเขมรยึดนครราชสีมาพระองค์ดำตามมาที่ทัพเขมรแตกพ่ายพระศรีธรรม รัตน์ เรื่องปราชญ์สัพพวิชา
ในเมื่อเรามีชัยแล้ว และมาถึงยังเมืองของท่านพระชัยบุรี เราคิดว่าเราจะไปให้กำลังใจและเยี่ยมเยียนกับพระศรีสมรรัตน์และชาววิเชียรบุรีเสียคราวนี้เลย ข้าดีใจยิ่งนัก ที่ท่านและชาววิเชียรบุรีออกมาต้อนรับพวกเรา และข้าต้องขอขอบใจท่านและชาววิเชียรบุรีที่ร่วมมือร่วมแรงในการศึกครั้งนี้
ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด สมเด็จพระนเรศวรประกาศอิสรภาพไม่ขึ้นกับหงสาวดีณเมืองแครง
ข้าแต่เทพพยดาฟ้าดินทั้งหลายจงเป็นพยาน ด้วยพระเจ้าหงสาวดี มิได้ตั้งอยู่บนความสุจริตมิตรภาพขัตติยาประเพณี ประพฤติพาลทุจริตคิดทำพยันตรายแก่เรา สืบจากนี้ไปเบื้องหน้าแผ่นดินอโยธยากับแผ่นดินหงสาวดี ขาดจากทางพระราชไมตรีกัน ตราบเท่ากลปอวสาน
เสด็จพี่ เสด็จพี่
ฮะ พระนเรศ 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 พี่คิดถึงเจ้ายิ่งนัก คิดถึงเมืองอโยธยา เสด็จพ่อ เสด็จแม่ พระเอกาทศรส เจ้าเป็นอย่างไรบ้างพระนเรศ เจ้าลักลอบ เข้ามาในกรุงหงสาวดีในครานี้ มีการอันใด หากพระเจ้านันทบุเรง ทรงรู้เข้า เจ้า จะเป็นภัยยิ่งนัก เจ้าจงเร่งออกไปเถอะ
เสด็จพี่ น้องจะมารับเสด็จพี่กลับสู่กรุงอโยธยา
มิได้ พระนเรศ พี่ยอมตาย เพื่อแผ่นดินอโยธยา อย่าเอาพี่ไปเป็นตัวถ่วงของเจ้าเลย จงเร่งไปเถิดพระนเรศ อย่าได้ห่วงพี่เลย กายพี่ ถึงแม้จะอยู่เมืองหงสาวดีนี้ แต่ความจงรัก และภักดี พี่ยอมเสียสละ เพื่อแผ่นดินสยาม เจ้ามิต้องห่วงนะพระนเรศ
การแห่งกรุงศรีอยุธยาครั้งนี้เข้าเกณฑ์คับขันนัก ข้าขอเชิญทวยเทพพยดาทุกชั้นฟ้า จงสำแดงอิทธิปาฏิหาริย์ ให้ประจักษ์เป็นอัศจรรย์อีกสักครั้งหนึ่งเถิด
พระนเรศวรทรงใช้พระแสงปืนต้น ยาวเก้าคืบ ยิงไปที่สุรกัมมา ด้วยกฤษดาภินิหาร กระสุนนั้นถูกสุรกัมมาเสียชีวิตตกคอช้าง เมื่อทัพหงสาวดีขาดผู้นำ จึงยกทัพกลับกรุงหงสาวดี
เมื่อพระนเรศวร มาถึงบริเวณที่รักไวยธมูซุ่มรออยู่นั้น ทหารจึงออกมาล้อมจับพระนเรศวรทันที
หยุดบัดเดี๋ยวนี้ หากเจ้ายังยับยั้งข้า ข้าจะสั่งขุดหัวเจ้า หากให้ตองเจ หยามหมิ่นศักดิ์ศรีเรา ต่อไปในภายภาคหน้า ข้าจะแบกหน้า เป็นเจ้าขวาเจ้าแผ่นดิน ได้เยี่ยงไร
เพื่อชนชาติปัตตภี เพื่อศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย วันนี้สู่พ้นผลฝ่ายพิชัยสงครามให้ชำนาญ ให้ชำนาญ
พระมหากษัตริย์ ทรงต่อสู้อยู่บนหลังช้างจตุรงคบาทของกษัตริย์ทั้งสองพระองค์อยู่ด้านล่าง เข้าป้องกันขาช้างถึงขั้นตะลุมบอน
ถูกพม่าคัดไปจำนำแม้ว่าอกต้องฟอกช้ำแต่จิตใจมั่นคงห้าวหาญเพื่อคอยลบคำว่าเมืองขึ้น กลับคืนเมืองไทยตลอดกาลไม่วาดหวังปาฏิหาริย์แต่ต้องพลิกผันด้วยมือองค์ดำกระทำยุทธหัตถี องค์พระนเรศให้ว่าวิเศษจากฟากฟ้า
มังสามเกียรติพ่ายต่อพระนเรศวรถึงสิ้นพระชน บนหลังพรายพัทธกอ ทัพหงสาวดีเสียขวัญเนื่องจากสิ้นจอมทัพ จึงได้ยกทัพ กลับกรุงหงสา
และนี่เป็นเพียง การจำลองให้ทุกท่านได้เห็นถึงความรัก ความสามัคคี ความเสียสละของบรรพบุรุษไทย และ พระมหาวีรกรรมอันหาญกล้า ของพระมหากษัตริย์แห่งพื้นแผ่นดินไทย ที่กู้ชาติ กู้แผ่นดิน ไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้สำนึกนึกถึงในนาม สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ครั้งเมื่อเขมรกล้าพระยาระแว ไม้ตีราชสีมาแตกแหลกสลาย กองโจรพระนเรศวรรู้เหตุร้ายมุ่งหมายรับศึก ฮึกหาญใจ ครานั้นจึงพระชัยบุรีพระศรีสมรัตมิวาดไว้ ชัยบาดาลสีเทพหานหไทย จัดกองกำลังได้ไปต่อตี ปกป้อง ขอบขันธสีมา แกร่งกล้าเกรียงไกรในหน้าที่สมเป็นเจ้าเมืองใต้บารมี ผู้บดีนเรศวร ควรบูชา สารองค์สมเด็จ พระนเรศวร ลาดล้วนสรรเสริญทวนหน้า วิเชียรบุรีปรีดา ต่างกราบก้ม ให้สมพร พันหัวหมู มาถวายสมหมายมา ลูกโป่งสวรรค์ สู่เวหา เหินหาวัน ยี่สิบห้ามกราคม ก้ม กราบก่อนราษฎรลำลึกอยู่ มีรู้วาย ยี่สิบห้ามกรามาอีกหน ลำลึกชนช้างได้ชัยดังใจหมายมังสามเกียรติไม่รอดต้องวอดวาย วิเชียรบุรีรำลึกถวายใจภักดี พระนเรศวรมหาราช วิเชียรบุรีลำลึกถวายกองโจร พระองค์ดำ
ขอ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วย ค่ะ